หากใครนะคะที่กำลังมองหารถยนต์ ISUZU D-MAX All New ปี 2014 ที่พร้อมใช้งานและบรรทุกน้ำหนักได้ถึง 5 ตัน ห้ามพลาดคันนี้กันเลยนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับเต็นท์รถช่างดำครบุรีนะคะ เต็นท์รถที่มีรถให้ลูกค้าเลือกมากกว่า 250 คันค่ะ แถมมีบริการอยู่ 2 สาขานะคะ สาขาปักธงชัยและสาขาสูงเนินค่ะ หากลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจสามารถแวะชมได้ที่สาขาใกล้บ้านได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะจะมารีวิวเป็นรถยนต์ ISUZU D-MAX All New ตอนเดียวปี 2014 ค่ะ เดี๋ยวเรามาชมด้านหน้ากันนะคะ ไฟหน้านะคะ ไฟหน้าฮาโลเจนค่ะ ตัวกระจังหน้านะคะมาในโทนสีเทานะคะ ซึ่งตัดกับโลโก้ Isuzu ที่เป็นโครเมียมนะคะ เดี๋ยวเรามาชมด้านหลังกันนะคะ คอกนะคะจะเป็นความสูงมาตรฐานค่ะ ความสูง2 เมตร 10นะคะ ในส่วนของยางนะคะ ตัวนี้จะเป็นยางใหม่เลยนะคะ เราอยากให้ลูกค้าได้ดูนะคะ อันนี้คือยางใหม่เลย เป็นรุ่นมิชลิน XCD 2 ค่ะ มาพร้อมกับกระทะผ่าจากราชบุรีนะคะ เดี๋ยวเรามาดูช่วงล่างกันนะคะ คันนี้นะคะจะเป็นโช้คไขว้คู่ค่ะ และก็จะมีแหนบข้างละ 12 แผ่นนะคะ พร้อมเพลาลอย คันนี้นะคะบอกเลยว่าบรรทุกได้ถึง 5 ตันเลยนะคะ ซึ่งทางร้านของเรานะคะจะเลือกสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับลูกค้าเลยนะคะ แล้วก็ของเรานะคะจะรับประกันช่วงล่างด้วย เพราะว่าช่วงล่างของเราจะใหม่ทั้งชุดเลย การันตีให้ลูกค้าได้เลยนะคะว่าซื้อรถจากเราไปจะได้ความมั่นใจอย่างเต็มที่ค่ะ ในส่วนของด้านหลังนะคะจะเป็นไฟท้าย LED ค่ะ และมีกันชนหลังให้ลูกค้าขึ้นลงด้วยนะคะ เวลาขึ้นลงลูกค้าก็จะสะดวกมากขึ้นค่ะ เดี๋ยวเรามาชมภายในตัวรถกันนะคะ คันนี้นะคะจะเป็นระบบไฟฟ้านะคะ เบาะนะคะจะเป็นเบาะหนังนะคะ ดูแลรักษาทำความสะอาดง่ายนะคะ คันนี้นะคะจะเป็นพวงมาลัย power ค่ะ เป็นระบบ 5 เกียร์นะคะ เป็นเกียร์ธรรมดาค่ะ แล้วคันนี้นะคะก็จะมีแอร์แบ็ก2ใบค่ะ ซึ่งจะมีอยู่ด้านหน้าซ้ายนะคะ แล้วก็ที่พวงมาลัยนะคะ เครื่องเล่นเสียงนะคะ สามารถเล่นวิทยุ FM AM CD MP3 และมาพร้อมช่องเสียบ USB ค่ะ เดี๋ยวเรามาชมภายในห้องเครื่องกันนะคะ คันนี้นะคะจะเป็นเครื่อง DDI VGS Turbo ค่ะ 2,500 cc นะคะ ดูสภาพค่ะ คันนี้นะคะ สวยมากเลยนะคะ ภายในห้องเครื่องค่ะ หากลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจรถยนต์ ISUZU D-MAX All New ตอนเดียวปี 2014 ค่ะ ซึ่งมาในราคาเพียง 429,000 บาทเท่านั้นนะคะ หากลูกค้าท่านใดสนใจสามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์ 081-076-3636 ค่ะคุณเอ๋หรือ add ID LINE ช่างดำคอนบุรีหรือติดต่อมาได้ทางเพจนะคะ เราจะมีแอดมินคอยตอบอยู่ รถของเราทุกคันนะคะ รับประกันว่าไม่มีชนหนักไฟไหม้น้ำท่วมค่ะ เรารับประกันหลังการขายนะคะ สูงสุดถึง 1 ปีเต็ม หรือเป็นไปตามเงื่อนไขของบริษัทนะคะ 10,000 กิโล รถของเราทุกคันนะคะ รับประกันว่าโอนได้ถูกต้องตามกฎหมายนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจสามารถแวะชมได้ที่สาขาใกล้บ้านได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ